สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ PUBG เป่าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับเนาะเอามาพี่น้องก็จะมาเล่นเก็บอันแคนดี้นะครับผมนะมาเล่นเก็บอันแคนดี้เนาะครับเนาะ มาที่สุดที่ 3,000 เหมือนเดิมครับผม ไปครับผมขอใส่ที่ bet 100เลยแล้วกันนะครับ เพราะมันเป็น combo นะครับผมนาเกมอย่างนี้เนาะ ก็ลุ้น combo เลยครับนี่มันเป็น combo จักเสียจักเสียครับ <laughs> เป็น combo จังสี่จังสี่นะครับผมเนี่ยเอา ถ้าเป็นพวกเกม combo นะครับผมจะใส่ bet หนักนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเกมล่าโบนัสเฉยๆนะครับผมจะใส่แค่ bet 40นะครับเนาะ กลินประมาณนั้นแหละครับผมนะเขาเรียกว่ามันเป็นแผนการนะครับผมนะ แผนการเอาซัวไล่นะครับผม โอ้ยปั่นบจักเทือนะครับเสียไป900แล้วบ่นี้ <laughs> คือเสียเร็วเถอะ เอาแล้วไงโอ้ยเหลือ1,900แล้วครับพี่น้องอิหยังวะ เฮ้ยเหลือ1,700แล้วเนี่ย นี่แหละครับเขาเรียกว่าปั่นหายปั่นหายนะครับ ยิ่งปั่นยิ่งหายนะครับทุนเรานะครับผม <laughs> โอ้ยเอาแล้วไง เฮ้ยเหลือ1,200แล้วเนี่ยโอ้เกิน เหลือ1,100แล้วเนี่ย <laughs> สิเบิดดากแล้วเนี่ยเฮ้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 ยเบาได้เบา สงสัยต้องแผน2ต้องมาแล้วนะครับอย่างนี้ อะไรมันเนี่ยนั่งยังไม่ถึง2 นาทีเลยจะหมดแล้วเนี่ย3,000ผมเนี่ย บางทีมันก็เค็มเกิน <laughs> เอาบ่เป็นหยังนะครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปไหมก็ได้นะครับผม โอ้ยบ่ยากนะครับพูดเด้ <laughs> บ่ยากบ่ยากนะครับ มันต้องสงสัยต้องได้ใช้แผน2ครับดูจากสถานการณ์นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 1,000 เนาะครับเนาะกดอีก10ทีก็น่าสิเบิดแล้วนะครับผมนะ เอา โอ้เหลือ8 700แล้วครับพี่น้องสวยแล้วอย่างนี้สวยแล้วเอาสวยงามนะครับผมนะ เอา feature อะไรมาช่วยนะครับผมนะ เอา feature เต็มไปเลยครับผมเอาแล้วไงเอาแล้วไงจังหวะนี้เอาระเบิดบึ้มไปครับผม มีต่อครับมีต่อครับดอกนี้มีต่อครับพี่น้องเอ้ยมีต่อครับเอาแล้วไง อู้พี่น้องเอ้ยดอกนี้หายทั้งตีครับผมเอาหวานเจี๊ยบครับผม เข่าโบนัสพร้อมเอาเต็มแค่ครับผมโอ้โหถ้า combo ขนาดนี้นะครับเอา combo เกินนะครับเวลามันเข้านะครับอ๋อ scatter 4ตัวครับผมหายทั้งตีครับผม อะไรกันครับเนี่ย มันก็เกินบางทีก็เกินไป นะครับ เอาระเบิดอีกเต็มเคียงอีกครับผมเอามีต่ออีกครับผมโอ้ไหลยาวๆนะครับผมนะ ว้ายขนาดยังไม่ทันได้เข่าโบนัสกับ 4,700 แล้วก็เอา scatter หาโตครับพี่น้องเอ้ย ไม่แตกให้มันรู้ไปนะครับผมนะ scatter หาโตครับผม ไปเข้าโบนัสกันนะครับ14 free spin เนาะครับเนาะเอา ไปเบิ่งกันนะครับว่าโบนัสเราจะแตกไปที่เท่าไหร่นะครับ แต่แตกข้างนอกก็แตกมาหลายแล้วนะครับพี่น้องแตกนอกก็แตกมาหลายแล้วนะครับผมนะ <laughs> แตกนอกก็แตกหลายแล้วเด้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งแตกไหนมันที่หลายปานไหนนะครับผมนะ หาคิดลึกกันนะ <laughs> หูเด้ว่าเจ้าคิดหยังกันอยู่เนี่ย โอ้ย <laughs> เอาแล้วไงดอกนี้มีเบิ้มครับผม ดอกนี้มีแตกครับผมดอกนี้มีแตกครับผมเอามันยังคอมโบอยู่อีกนะครับผมนะมีแตกครับผมดอกนี้ก็ บึ้มไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะหวานเจี๊ยบครับผม เอา เดี๋ยวก็เก้าสปินหมดนะครับพี่น้องเอ้ย6,500ไปแล้วนะครับผมนะช็อตเดียวรู้เรื่องครับผม ช็อตเดียวรู้เรื่องครับผม โบนัสลง5ตัวนะครับผมนะเบิ่งดูมันสิแตกขนาดไหนนะครับ ขนาดแตกนอกยังขนาดนั้นนะครับเข้าโบนัสมาจะขนาดไหนนะครับผมนะ 8,200ไปแล้วครับพี่น้องเอ้ย <coughs> ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเนาะครับเนาะว้าย <laughs> เสียงว้าย เอาตอนนี้ก็ 8,100 ไปแล้วนะครับ เอาไม่แตกมือนั่นทิดเอ้ย ไม่แตกฮอดมือนั่นนะ โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะก็ได้มาที่ 3,300 เน้นๆไป1ทีนะครับอ่ะ พอเซาเลยครับผมพี่น้องเอ้ยก็แตก 8,600 นะครับเนาะก็พอดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับสำหรับเกม Candy เนาะครับเนาะเอากับประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ฟีเจอร์ช่วยเยอะนะครับไปพี่น้องเอ้ยได้เราก็แยกย้ายกันครับผม